เป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานนะครับ
เอาแรงงานค่ะหมายถึงว่าที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
อ๋อ ที่อิสราเอลใช่ไหมครับ อิสราเอลก็ตอนนี้ก็ ล่าสุดนะครับมีผู้เสียชีวิต34คน นะครับแล้วก็ บาดเจ็บ18นะครับ ในจำนวนนี้เนี่ย4คนอยู่โรงพยาบาล ที่เหลือก็ออกมารักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับ ส่วนที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ก็24นะครับ ก็ขณะนี้ก็กำลังรอฟังข่าวดีอยู่นะครับ ก็คงในประเทศอิสราเอลตอนนี้ก็ มีการปฏิบัติการที่ค่อนข้างจะ หนักหน่วงอยู่นะครับกับในพื้นที่กาซานะครับ ก็รอฟังข่าวดีอยู่ครับ
ท่านคะแล้วคนที่ทยอยกลับไม่ทราบว่าตอนนี้เราจะเริ่มเพิ่มเที่ยวบินหรือว่ามีการลงชื่อเพิ่มเติมไหมครับเพื่อเอาคนกลับอะค่ะแรงงานนะคะ
คือตอนนี้ไม่มีคนอยากกลับแล้วนะครับ ครับแล้วก็ ศูนย์ ทางศูนย์ ที่เขาดูแลอยู่ที่อิสราเอลนะครับที่จัดตั้งโดยเอกอัครราชทูตไทยประจำอิสราเอลเนี่ยศูนย์นี้ก็ได้ปิดตัวลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีศูนย์ชั่วคราวที่เปิดอยู่ที่สถานทูตนะครับในกรณีที่มีผู้ประสงค์ที่อยากจะกลับเนี่ยเราก็พร้อมที่จะดำเนินการส่งกลับให้นะครับ
ท่านคะมองแล้วเนี่ยคนที่ยังอยู่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรือว่ายังอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงอยู่คะแล้วเราจะดำเนินการยังไงต่อไปถ้ามีปัญหาหลังจากนี้ค่ะ
คือจากข้อมูลที่ผมได้เดินทางไปกาตาร์นะครับแล้วก็ไปอียิปต์เนี่ย ก็ได้รับข้อมูลนะครับจากระดับสูงนะครับก็ระดับนายกรัฐมนตรีแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยทราบว่า ยังตัวประกันเนี่ยยังอยู่ในเขตของกาซานะครับไม่ได้อยู่ที่อื่น แต่ที่ได้รับรายงานมาเนี่ยก็คือว่า คนที่จับตัวประกันไปเนี่ยไม่ใช่เป็นกลุ่มฮามาสกลุ่มเดียว มี2กลุ่มถึง3กลุ่มนะครับที่จับตัวไป ดังนั้นเนี่ยตัวประกันเนี่ยก็คงจะแยกกันอยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้า ถึงช่วงที่เขาจะปล่อยตัวประกันออกมาเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะปล่อย ในช่องทางที่ปลอดภัยนะครับเช่นช่องทางที่เป็นชายแดนติดต่อกับทางอียิปต์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางเราก็ได้ติดต่อประสานงานกับทางรัฐบาลอียิปต์แล้วนะครับว่าในกรณีที่มีการปล่อยตัวออกมาเนี่ยในช่องทางนั้นเนี่ยก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยสามารถที่จะไปรับตัว ผู้ที่ถูกจับตัวคนไทยที่ถูกจับตัวอยู่กลับมาได้ด้วย
ตอนนี้อยู่ที่ประเทศนั้นนะคะกี่คนนะคะแรงงานนะคะตอนนี้ที่เรามีการเช็คอยู่อะค่ะที่ยังขออยู่ต่ออะค่ะเยอะไหมคะ
ก็ตามรายงานที่ได้รับมาเนี่ยก็ประมาณ เกือบ 30,000 คนใช่ไหมฮะกลับมาแล้วเนี่ยก็ประมาณ 8,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงเหลืออยู่ อยู่อีกเป็นหมื่น ครับ
ที่บอกว่า
แต่เขาเท่าที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ที่เมื่อวานนี้ผมได้พบกับเจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปช่วยงานนะครับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยประมาณ14 คนนะครับเดินทางกลับมาแล้ว9คนก็ได้รับรายงานว่า เขา พวกที่ไม่ยอมกลับเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
ที่บอกว่าน่าจะมีข่าวดีของตัวประกันเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่เป็นน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีอะคะ
ก็จากที่ผมเดินทางไปนะครับแล้วก็จาก ข้อมูลที่เข้ามา ตลอดระยะเวลาเนี่ยก็มีการพูดคุยกันว่ากลุ่มคนไทยที่ถูกจับตัวไปเนี่ยอาจจะได้รับการปล่อยตัวเป็นกลุ่มแรกครับ
คือได้รับการยืนยัน
ท่านค่ะ
ก็ได้รับการยืนยันอย่างนั้นนะครับ
ท่านค่ะถามเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนิดนึงเห็นท่านเป็นคณะกรรมการด้วย จะมีการแถลงวันที่10อะค่ะแนวโน้มเป็นไปได้ใช่ไหมคะในการแถลงแล้วก็มีปัญหาติดขัดตรงไหนบ้างไหมคะจะมีการคุยกันหรือเปล่าในครม.
คงต้องรอฟังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าท่านรอท่านแถลงครับ
สุดท้าย
ครับเดี๋ยวจะประชุมคิดว่า คือผมจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยในวันที่11นะครับ คิดว่าจะมีการประชุมครั้งแรกเนี่ยก่อนวันที่11นะครับแล้วก็ พยายามจะให้เสร็จ คือให้ศึกษารายงานนะครับแต่ไม่ใช่ให้ไปศึกษาก่อนนะครับไม่ใช่ไปให้ขึ้นเงินเดือนเลยนะครับก็ศึกษาผลการศึกษาเนี่ยก็น่าจะแล้วเสร็จเนี่ยตามที่มติครม.ได้มอบหมายไว้
จริงๆหน้าตาของที่ดูเมื่อวานเนี่ยคือหน้าตาหน้าของตัวประกันที่อย่างที่ผบ.ตรรายงานมาเนี่ยคือเราเห็นแบบชัดขนาดไหนอะไรยังไงคะว่าเขาปลอดภัยคือแบบเห็นชัดเจนยังไงประเมินยังไงมันใช้อะไรประเมิน
ประเมินได้ยังไงบ้าง ดูจากภาพแล้ว
ดูจากภาพเห็นเป็นภาพถ่ายเลยหรือว่าอะไรยังไงเป็นวิดีโอ
ถ่ายเมื่อไหร่ยังไง
ผม
เอาเท่าที่เปิดเผยได้
ที่จริงผมก็เห็นมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับภาพ แต่เนื่องจากว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเป็นภาพไม่ชัดเป็นเบลอๆนะครับ แล้วก็มีเข้าใจว่ามีหลายสัญชาติอยู่ซึ่งผมดำเหมือนพวกเรานี่แหละ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเป็นชาวต่างชาติอื่นครับ
เขาส่งเป็นภาพถ่ายมาให้ดูใช่ไหมคะ
ครับเป็นภาพถ่ายที่เขานั่งขัดสมาธิอยู่ ครับแต่ก็ไม่ได้ดูว่าเขาบาดเจ็บหรืออะไรนะครับก็ดูยังสดใสดี
อยู่ในห้องเลยหรืออะไรยังไงดู
อยู่เป็นลักษณะห้องนะฮะแต่ไม่ทราบว่าเป็นห้องใต้ดินหรือห้องบนดิน
ไม่ได้ถูกพันธนาการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โดนครับ
เป็นภาพเดิมที่สื่อเคยนำเสนอหรือเป็นภาพใหม่
ผมไม่แน่ใจว่าสื่อเคยนำเสนอภาพไหน ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ที่ เคยร่วมงาน ค่ะ